สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube Linkdoball ครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบหก กันยายนครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ผลฟุตบอลของเมื่อวานครับ ลีกบุนเดสลีกาเยอรมันบาเยิร์น มิวนิกเสมอกับทางด้านเลเวอร์คูเซนสองประตูต่อ สอง ครับ ลีกาลาลีกาสเปน ราโยบาเยกาโนชนะอาลาเบสสองประตูต่อ ศูนย์ ครับลีกเอิงฝรั่งเศสปารีส แซงต์ แชร์กแมงแพ้ให้กับนีสสองประตูต่อ สาม ครับ ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับ คู่แรกครับฮัลซิตี้เสมอกับทางด้านโคเวนซี่หนึ่งประตูต่อ หนึ่ง ครับ คู่ที่สองเซาท์แฮมป์ตันแพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อ สี่ ครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว ไอ มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ในศึกแรกของวันนี้ครับลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกครับวูลแฮมตันพบกับลิเวอร์พูล คู่ที่สองครับเวสต์แฮมพบกับแมนซิตี้ คู่ที่สามแมนยูไนเต็ดพบกับไบรตันคู่ที่สี่สเปอร์พบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคู่ที่ห้าแอสตันวิลล่าพบกับคริสตัลพาเลซคู่ที่หกฟูแล่มพบกับลูตันทาวน์ และคู่ที่เจ็ดนิวคาสเซิลพบกับเบรนฟอร์ดศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกาลาลีกาสเปน คู่แรกครับแอตเลติกบิลเบาพบกับคาดิส คู่ที่สองครับบาเลนเซียพบกับแอตมาดริดคู่ที่สามเซลตาบิโกพบกับมายอร์กาและคู่สุดท้ายของวันนี้ครับบาร์เซโลนาพบกับเรอัลเบติส ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับสามารถติดตามได้ที่ Linkdoball ได้เลยครับเราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับใครอยากดูเต็มๆสามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท linkdoball ดอท คอม หรือ แอดไลน์ แอท แอล ไอ เอ็น เค ดี โอ แอล แอล สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ